เราอยู่ในคลิปที่สี่แล้วนะฮะกับสงกรานต์ไปไหนดีใน Roblox นะครับ Map นี้มีชื่อว่า Boombox ไทยนะฮะ เดี๋ยวนะ Map นี้คือ Boombox ฟรีเลยใช่ไหม โอ้โห <laughs> เตรียมตัวเลย เตรียมตัวลดเสียงก่อน มี Boombox นะฮะ มีแท่งเรืองแสงนะครับ มีเครื่องให้เงิน แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย ดอกไม้ โอ้ เหมือนเป็นดอกไม้ไฟ มีเอฟเฟกต์ มีที่ฉีดน้ำนะครับ ปืน หยิบไม่ได้ อันนี้ อ๋อ นั่งได้ด้วย <laughs> เดี๋ยว ลงไปแช่ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ได้ ทางนี้ไม่ได้นะฮะ เออ เห็นเขาบอกว่ามีท่านั่ง ยี่สิบ กว่าแบบนะครับ น่าจะมีหลายที่ นั่งได้ปกตินะครับ เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อน นี่คือ เวที มีปล่อยเป็นอันนี้มาด้วย ละอองน้ำนะฮะ ไฟจะดูดไหมเนี่ย ข้างล่างเป็นไฟนะ โซนเต้นนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวนะ Map หนึ่งเขาได้กี่คนดูก่อน Map หนึ่งเขาได้ สามสิบ คนนะครับ ก็พอสมควรนะ ไม่ได้น้อยเกินไป ป้องกันการแหลกด้วยนะฮะ ด้านนี้เหมือนจะมี มีที่ตักน้ำ มีปืนฉีดน้ำ เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ อันนี้เป็นกระบอกอันนี้ใช่ไหม เป็นท่อ พี วี ซี ใช่ไหมเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย เดี๋ยวนะ ผมมีอยู่ โอ้ย มี สามร้อย เอง วี ไอ พี เอาใช้ command ได้เหรอ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ วี ไอ พี คือใช้ command ได้เหรอ หก Robux เองอะ What เอ้า เป็นแอดมินแล้ว อ๋อ boombox เป็นแบบที่ติดไว้ข้างหลังเลยนะฮะ หก Robux อ่ะมา เป็น boombox ลายธงชาตินะฮะ ติดอยู่ด้านหลัง นี่คือเอาออกไม่ได้แล้วใช่ไหม ถ้าเกิดผมซื้อ ส่วนแอดมิน นี่คือคำสั่งแอดมินนะครับ ผมได้ถึงขั้นไหนเนี่ย อ่ะ <laughs> เอ้ย ผมทรงนี้ไม่สวยอะ ใช้ได้แต่ของตัวเองนะฮะ นี่คือ วี ไอ พี ที่ซื้อไปนะครับ คำสั่ง respawn เปลี่ยนเสื้ออะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนหน้าตานะครับ ทำให้ตัวสูง หัวเล็กหัวโตได้นะฮะ มีรถไอติม แต่ว่าใช้ได้เฉพาะตัวเองนะครับ ใช้ วี ไอ พี ได้เฉพาะตัวเองอย่างนี้ก็คนจะได้แบบไม่มาแกล้งกันนะฮะ จะได้ไม่วุ่นวายนะครับ แล้วมาสำรวจ map กันต่อนะฮะ ผมหาที่ซื้อเงินเนี่ย ตรงไหนซื้อเงินได้บ้างตรงนี้ที่เต้นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ที่ซื้อปืนตรงนี้ ปืนฉีดน้ำตอนนี้มีอยู่ มีอยู่หกร้อยแล้วนะครับ อยู่อีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะซื้อได้ละ มีรถขายเครื่องดื่มหรือว่าอะไรเนี่ย ขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้ เอ้ย ได้นี่ เลือกรสชาติที่ชอบเอาช็อกโกแลตนี่แหละ เป็นเบอร์เกอร์ อ๋อ นี่เครื่องทำเบอร์เกอร์ แล้วเครื่องตรงนี้คือเครื่องอะไร อ๋อ โยเกิร์ต เครื่องทำโยเกิร์ตเมื่อกี้ โยเกิร์ตรสช็อกโกแลต แล้วเบอร์เกอร์ไปไหนเนี่ย เพื่อนหยิบไปใช่ไหมเมื่อกี้ เอาแล้วของผมหายไปหมดเลย อะไรเนี่ย เอาใหม่ เบอร์เกอร์ขนาดใหญ่ ใส่ชีส ใส่สลัด ใส่แฮม เลือกได้แค่อย่างเดียวเหรอ เอ้า อ๋อ มาอยู่ในนี้แล้ว โอเคครับ ได้เบอร์เกอร์มาแล้ว ด้านนี้คือร้านหนังสือ นี่คือใครเนี่ย เจ้าของ map หรือเปล่า มีคอมพิวเตอร์นะฮะ มีรถจอดตรงนี้ นี่เซเว่นใช่ไหม มีเซเว่นนะครับ เซเว่นมีขนมอยู่ ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย ที่หนุนคอหรือเปล่า เซเว่นไม่ค่อยมีของทุกที่เลยนะ เจอแต่มันฝรั่ง โอเค ด้านนี้ อันนี้คืออะไร เหมือนเป็นโซนนั่งเล่นนะครับ มีชิงช้า ห้องเรียน น่าจะเป็นห้องเรียนมั้ง อ๋อ โรงเรียน ใช่ ตรงนี้คือห้องเรียนครับ เสาธง อันนี้น่าจะเป็นโรงอาหารที่นั่งเล่นอะไรอย่างนี้นะฮะ ข้างบนนี่ห้องเรียน แสดงว่าตรงที่จัดสงกรานต์คือตรงนู้นที่เดียว ข้างหน้า ด้านหลังคือเป็น Map ปกติ อันนี้อะไรเนี่ย ห้องน้ำ อ๋อ จริงด้วย <laughs> ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ โอเค โซนโรงเรียน ขวามือ คือสถานีตำรวจ แล้วตรงนู้นคืออะไรอ่ะ มีบ้านคนอยู่ โอเค เป็นบ้านคนอยู่ข้างทุ่งนา อยู่ติดกับโรงเรียน และสถานีตำรวจ โซนนี้โล่งๆมีนิดนึง อ๋อ ตรงนู้นมีอีก โอ้โห อ๋อ เป็นเหมือนเป็นรีสอร์ทนะฮะ ตรงนี้ มีสระว่ายน้ำ มีที่ให้ตั้งแคมป์ โอ้ เออ มาเที่ยวได้ฮะแบบนี้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจ ประตูมันเปิดไม่ออก เออ แบบกว้างใช้ได้เลยนะฮะ ยังมีข้างหน้าอีกนะครับ ที่ยังไม่ได้ไป เป็นอุโมงค์ เป็นถ้ำ ไม่มีอะไรนะตรงนี้ ยังมีพื้นที่อีกนะตรงนี้ เดี๋ยวคงมีอะไรมาลงอีกแน่เลย กว้างอยู่นะ Map กว้างแล้วไม่แหลกเนี่ยโอเคนะครับ บาง Map คือกว้างแล้วมันแหลกแล้วเล่นลำบากนะฮะ โอ้ น้ำตกอยู่ในถ้ำ มีบ้านอยู่ โอ้โห ว่ายน้ำทัวร์น้ำตกได้อะ ไม่น่าเชื่อ อ่ะ เป็นบ้านร้างนะฮะ ไม่มีคนอยู่ ผมใช้คำสั่ง fly ไม่ได้นะฮะ fly มันเป็นของ moderator นะครับ ผมใช้ได้แค่ วี ไอ พี วี ไอ พี มีแค่ jump นะครับ มันก็กระโดดไม่สูงเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ผมทำให้ตัวใหญ่ได้ไหม <laughs> เออ อันนี้เข้าท่า มันต้องไปอย่างนี้ ไปเพื่อน มาเร็ว ตามมาเร็ว เออ มันต้องตัวอย่างนี้ มาเล่นสงกรานต์ มันจะได้แบบมีปริมาณในการโดนน้ำที่เยอะขึ้น อันนี้คือ เหมือนเป็นที่ตั้งโลโก้เขานะฮะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ไปดูวัด ไปดูวัดต่อ น่าจะเข้าไม่ได้ ติด หัวติด <laughs> หัวติดบ้าน เข้าไม่ได้ หัวติดหลังคา เข้าวัดได้ไหมเนี่ย วัดก็น่าจะเข้าไม่ได้ ออกเข้าได้ครับ ประตูใหญ่อยู่ อ่า นี่นั่งสมาธิได้นะครับ มีท่าเยอะเลยนะ ท่านั่ง ท่าต่างๆ ท่าเต้นก็มีนะครับ แต่ปัญหาคือพวกท่าพวกนี้เนี่ย เวลาถ้าเกิดเราจะ cancel เนี่ย คือต้องกดอันเดิมออกใช่ไหม แล้วบางทีเราลืมไง พอลืมแล้วไปกดผิดแล้วแบบมั่วไปหมด ต้องรีเซ็ตตัวใหม่ รู้สึกโอเคนะ โมเดลแบบนี้ ดูน่ารักดี ตรงนี้ลานเต้นเมื่อกี้ เออลงได้ไหมถังนี้ ขอดูหน่อย ลงไปในถัง <laughs> โอ้นอนเลยเหรอ เฮ้ยทำไมตอนแรกนั่งอ่ะ คราวนี้นอน เฮ้ย เจอแล้วสองที่ ไปดูโรงพักก่อน อ๋อ ท่าเต้นไอ้ท่าเดินก็มี ท่าเดินก็มี โอ้โห มีเยอะเหมือนกันนะแบบนี้ เงินพันหนึ่งร้อยแล้วนะครับ โรงพัก อันนี้เข้าไม่ได้แน่นอน ติด โรงพักก็น่าจะเข้าไม่ได้ เฮ้ย บินได้ด้วยเหรอ What เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนู้นใช่ไหม speed หนึ่งร้อย speed เจ็ดสิบ อ๋อ เพิ่มความเร็วด้วยฮะ เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ กี่บาท อุ้ยห้าพันเลยเหรอ ตังค์ไม่พอ อันนี้สองร้อย อันนี้สองพัน โอ้โห นี่คืออะไร ของกิน น้ำเขียวน้ำส้ม ปูอัด ไส้กรอก อ่ะ ไส้กรอกมา โอ้ย ไส้กรอกแบบนี้ ไส้กรอกชีส ไส้กรอกชีสมา ไส้กรอกชีส เห็นแล้วก็หิวอีกแล้ว ไส้กรอกชีส เออ จริงๆ ตรงนู้นฟรีใช่ไหม ตรงนู้นไม่เสียตังค์ อันนี้เสียตังค์ มีที่ปิ้ง อ๋อ ต้องปิ้งก่อนเหรอ เอากินไปแล้วเมื่อกี้ ไม่รู้แหละ <laughs> สุกหรือยังไม่รู้ ข้างนอกเป็นพื้นที่ที่เล่นได้นะฮะ แต่ไม่มีรถนะครับแบบนี้ อ่ะ ตรงนี้คือทะเลว่ายได้ ลึกไหม ไม่ลึกครับ <laughs> ลงไปแล้วหัวยังลอยอยู่เลยเนี่ย น้ำไม่ลึกตรงนี้ อ๋อ นั่งได้ นั่งได้ มีท่านั่งแปลกไหม ไหนนะ ท่านอนเมื่อกี้ อ่ะ นอนได้ตรงนี้ โอ้ เปลี่ยนหน้าด้วย เออ เข้าท่าฮะ นอนบนอันนี้ได้ไหม นั่งได้ นั่งได้ อ๋อ นี่ท่านอน <laughs> นอนอาบแดด อ่ะ นอนอาบแดดได้ อะไรเนี่ย อ๋อ ดอกไม้ไฟ อันนี้ก็น่าจะนั่งได้ใช่ไหม นั่งได้ ตรงนี้คือ อะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะใช่ฮะ น้ำหวานใช่ไหมเนี่ย อันนี้กระติกน้ำแข็งมาตักน้ำหวาน แต่หยิบไม่ได้นะครับ มีตรงนู้น ตรงนู้นน่าจะไม่มีอะไรนะฮะ อ๋อ อันนี้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรละ ผมลืมชื่อตลอดเลย ชิงช้าสวรรค์ เล่นได้หรือเปล่า ไปดูสิ อ๋อ ตรงนี้ก็มี boombox ลายเดียวกันใช่ไหมอันนี้กับอันนี้ เออ ใช้เงินในเกมซื้อก็ได้นะฮะ ลายนี้ มีหลายลายเลย boombox แต่ผมยังไม่ได้ยินเพลงเลยนะ ยังไม่ได้ยินเพลงของใครเลยนะครับ แสดงว่าอาจจะยังไม่เปิดหรือว่าได้ยินเฉพาะตัวเองหรือเปล่า มีร้านค้าอีก โอ้โห เดี๋ยวนะข้างใน เข้ายังไง เข้าไม่ได้ <laughs> หัวโตเกิน เดี๋ยวก่อน reset ตัวก่อน ป้าย noob มีกีตาร์ มีปืน มีดาบ มีสปริง อันนี้กระโดดได้ใช่ไหม กระโดดสูงหรือเปล่า เนี่ย กระโดดสูงขึ้นนิดนึง อ๋อ กระโดดตรงนู้นได้นี่ ใช่ไหม เดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวไปลอง เฮ้ย หมุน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  ทำไมมันหมุนได้อะทำไมมันทำงานเอง มันหมุนได้เฉย ไม่มีอะไรอยู่ข้างบนนะฮะ นึกว่าจะมีแบบเป็นไอเทมลับ ไอเทมพิเศษอะไรอย่างงี้อยู่ข้างบน ผมจะแข่งตัวเองได้ นี่คือไอซ์มีนะ เอ้า ใครเอารถไอติมมารับอีกแล้ว คือมันใช้ได้เฉพาะตัวเองนะฮะ ใช้กับเพื่อนไม่ได้ ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก แต่ว่าได้สุดแค่นี้นะครับ นี่คือไซส์ขนาดสี่นะฮะ Map นี้มีชื่อว่า Boombox ไทยนะครับ นี่คือสงกรานต์ไปไหนดีใน Roblox นะครับ คลิปที่สี่แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ